นนมัสการครับหลวงตาปริศนาครับ
นมัสนมัสการค่ะหลวง
เออเจริญพร
ผม
YouTube ทุกช่องเนาะอืมบ่เอ่ยชื่อดอกอืม
น่าเลียนแบบอีกแล้ว
อืมเพราะว่ามันไล่ยากนะบ่แม่นเลียนแบบไผดิอืมแล้วมันสิไล่ผิดไล่ถูกอะนะมันจำบ่จำบ่แม่น
เลียนแบบ เลียนแบบสุดแยกที่จำดีเลย
มันหลายโพดติ
อืม มันหลายโพดมาหลายช่องโพดอืมมันได้ยังอีกขาดอยู่ช่องหนึงป้าอ๋อนำโชคจักไปทางไหนตามือไปจุ่มผีนำกันหายตอมเลยวะ
ผ้า ไปผ้าลูก ลูกออกบอกอุดร
ไป
อืม
เบิ่งบ้านอยู่ในอุดรเพิ่นเด้เพิ่น้ถิ่มมาโดนแล้ว
โอ โอ้โอ้ เออเพิ่นสิไปอยู่อุดรบ่บัด
ไปตัดต้นไม้ต้นไรนั่นล่ะเพิ่นมันรกว่าซั่น
อื ม อืมอืมหลายบ้านหลายหม้องหลายแก่เนาะ
แม่น
เอาเอาจักหน่อยเพิ่นก็มาดอกโอ้ไปเออมาอัน เยี่ยมยามอาจารย์ไข่บ่
ก็มาเยี่ยมยามหลวงตานำนี่ล่ะครับผม
โอ้ย มาหา หลวงปู่หลวงตานี่ล่ะ
อืมอืม
มือ
นำกัน
นอกก่อนบ่
มือ อย่ามาเอื้อนอย่ามาเอื้อน
ครับนอกก็
นอก
หลวงปู่หลวงตา
เอ้ยเหี้ย
เอื้อนหลวงพี่
บัดนี้หลวงตา
ว่าถือ
อิหยังเหรอ
คนแบกทอ
เพิ่นเออ
แล้วก็ผู้หญิงสองกอง
แม่นแม่น
ก่อนหน้านั้นนี่ครับ
เออฝันนี่ยังฝันคักฝันแน่ฝันนี่ยังเป็นจริงอยู่ดิ
ครับ
เออฝันโอ้ยนิมิตที่ดีอยู่
ผู้ชายแบกท่อ
เออ
อยู่ปากท่อนี่
ยกยกคอยกยกร้อยไว้จังซี่นะสองคนละสองข้าง
ครับ เลขหาซีปิดปากท่อเมืองเกิง
อืมตัวใหญ่มันครึ่ง
บักใหญ่เลยท่อกับว่ามันท่อน้อยๆคน
ท่อเฮ็ดทางเนาะ
โอบ โอบบ่หุ่ม
อืมท่อท่อตัดขวางทาง
นะครับคิดเบิ่งเอาโลดว่าเลขสิตัวใหญ่ปานใดเนาะหลวงตาเนาะ
เลขปิดเลยปิดเลยสองตัวสี่ห้าสี่ปิดไว้เต็มมันคือเหลี่ยมยาบๆอยู่เลขตัวเลข
ครับ ครับเลขหาซีปิด ครับ
บัดนี้
บัดนี้ผู้หญิงชุดขาว
อืม
ยืนเล่งซองกองเบิงกอง
อืมแม่ขาว
แม่ขาว
แม่น
ยืนเบิงกอง เลขอยู่ในกองก็หาศูนย์
นางน้อยน่ะพอเป็นสาวนี่ล่ะแต่ว่าใส่ชุดบวชชีพราหมณ์อะนะ
ครับ
เที่ยวเราก็
เสียงยาวห่มขายาว
ให้ว่าเพิ่นยืนเบิ่งเลขนั่นล่ะเนาะ
ยืนเบิ่งนมอื้อขัด
ไป
เนาะหลวงตา
หลังนี่
ไปมาไม่กินกัน
ครับ
เบิ่ง
น่า
เลเบิ่งอันเลขอยู่ในกล่องนั่นล่ะเบิ่งกล่องวางอยู่ขี้ดินกล่องกระดาษ
ครับ
ขาวสีนวลคือจั่งผ้าเพิ่นน่ะ
ครับ
เลขตัวเลขขึ้น
เลขหาศูนย์
50โคโลอยู่อืม
ว่างอยู่ในกล่องครับ หลังจากนั้นหลวงตาฝันอีกบาทนี่คิดว่าสิคิดว่าสิเป็นการเน้นย้ำบ่ครับหลวงตา
อืม เออเน้นย้ำพร้อม
คิดว่ามันบ่ครับ
แต่ว่าสิมีเพิ่มอยู่สองหาง
แนะ
สองคู่มันสิเพราะว่าหลวงตาสิเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังมันค่อยเป็นค่อยไปหรอก
เพิ่มมาอีกบ่ครับ เอาเอาบ่ ครับผม
อันนี้อีกยาวคุยกันอีกยาวอืมไตเติ้ลไตเติ้ลอืม
อารมณ์ดี
เอาอันฝันเมื่อคืนนี่ก็สิฝันเนอะเมื่อคืนอะพระอาจารย์เพิ่นมาจากทางชัยภูมิแม่นบ่
ครับผม
ก็เพิ่นก็เอาของดีให้ก็เอาไปไว้นอนนำหมู่เพิ่นนอนนี่แหละฝันหลวงตาก็เลยฝันบัดฝันเห็นตัวเลขโลด
นะ
อ้าแต่ว่าสามตัวจำบ่ได้แม่นผิดบ่มีโชคสร้างเปลี่ยนบ่แต่เห็นสองตัวตัวเดียว
แน่
อื
นี่ล่ะหม้องสิฟันธงให้แต่ว่ามันมันตั้งสามแถวแม่นบ่เลขสามตัวตั้งสามแถว ตั้งไล่ตั้งลงมาแต่จำบ่ได้
อืม
มันจำได้แต่สองตัวหั่นน่ะตัวเดียว
จำได้แต่เลขสองตัวโอ้ย
อื้อสร้างเปลี่ยนบ่
อันไหนจำบ่ได้มันบ่แม่นครับ
เออสีดำพร้อมนี่ตัวเลข
อันใดจำ ครับ
สามตัวสามแถว เป็นสีดำ
อืม
แต่สองตัวจำได้ดีเลย
ครับ
เออ
หลวงตาคือบ่จ้ดไว้ครับ
โอ จดว่าว่ามันจำได้ก็ลืมจดก็ลืมจดมื้อเช้าแต่ว่าจำได้อยู่ตัวนี้ มันบ่
บ่เลขสามตัวแหมคือบ่จดไว้
มันจำบ่ได้เนี่ย
บ่แม่นตอนในฝันแหมเห็นเลขปุ๊บจดโลดจดในฝันแหมครับ
ใน ก็ลืมลืมลืมเนี่ยค่านั่นค่านี่อยู่เออค่าเข้าห้องน้ำไปจังซี่ก็เลยลืมไปลุกเข้าห้องน้ำดูจังซี้
ครับ เอาบาดนี้จั่งใดต่อครับผม
บ้านก็ฝันเห็นก็ โอ้เบิ่งคักๆเอ้ามันโอ้มันตัวเก่าตัวนี่ว่าจั่งซี้ก็เลยโอ้มันสิย้ำเหรอคือเป็นลักษณะจั่งซี้จั่งซี้เลขมาตัวเก่าอืม
อื
ตัวใด
โต
ม
หันเก้าใด
เก่าในฝันหรือโตเก่างวดที่แล้ว
ตัวเก่าที่ฝันงวดแรก
โอ้ค่ะ
ฝันอืมฝันแรกตัวเก่าบ่บ่เลยมีก็คันมีก็สิต่อหางให้เท่านั้นล่ะ
เอา
อืมเลขของหลวงตามันสิต่อหาง
อ่า
เออเพิ่มไปเข้าสองตัว
อืม
เห็น50
อืม
เลขน่ะเนี่ย50เห็นชัดเจน
โอ้ย
ไปจั่งซั้นล่ะตัวนี้ล่ะสิ
ฝันบ่ไปหน้ามาหลังบ่ค่ะหลวงตาฝันเห็นแต่ตัวเลขเลยบ่หือบ่ไปทางไหนมาทางใดก็บ่ได้ว่าเห็นตัวเลขเมืองเกิ่งเลยบ่ค่ะ
ฝัน อืม บ่ ฝันมัน อืมตัวเลขมันขึ้นมาโลดจั่งซี้นะ
อืม
วันนี้เบิ่งจั่งใดมันก็บ่หายเลข50น่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกซุมนั้นก็ค่อยมาไล่มาไล่ไป
มัน
ตั้งโดน
มันมันปรากฏขึ้นมาลอยอยู่จั่งซี้บ่ครับ
อืม
คือว่าปรากฏเห็นจั่งซี้
มัน อยู่มันนิ่งเลยหยุดจึกอยู่เลย
อืม หยุดจึก
มัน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 ขึ้นมาแล้วมันก็บ่มีการเคลื่อนไหวหยังนะ 50เบิ่งไปแต่ซุมสามตัวนี่ค่อยมาไล่มาไล่หายไป
ครับ อ๋อแต่ว่า 50บ่ไปไส
ค่อยค่อย บ่ไปไสอยู่หั่นจุดเดียว
อืม มันบ่แล่นคือจั่งงวด8 80 บ่
บ่บ่บ่อันนั้นมันมีขาน่ะมันมีขามีสองเนาะเด้อ
งวด งวด8 ขะ
โอ้
งวด 80 แล่นหนีบัดนี้
ยแล่นคือแล่นโพดเว้ยน่ะคือจั่งม่วนโพดเว้ยโอ้ดูโอ้ยคันเสียคนนำคนนำโชคใครอยู่ว่าเออคันประกอบเป้าขุนนำโชคมาเลาสิตีให้อยู่สอง
บ่ได้มามื้อนั้น
อืม
เออแม่นอยู่โอ้ยม่วนกุบอยู่นั่นแหล้วเลขแล่นมัน
ครับ ครับ เอาอันนี้ไคอยู่ดอกมันอยู่มันบ่แล่นหนีคืองวดนั้นนะครับ
อืมแม่น มันนิ่งอยู่ไคอยู่
ครับ
มันบ่แล่นบ่เมื่อยเออบ่เฮ็ดให้เมื่อย
เออ
50
บ่เห็นคนบ่เห็นหยังเห็นแต่ตัวเลขแม่นบ่ครับหลวงตา
แม่น
อ้าวบาดนี้
เอาอั่นหลวงตาสิเพิ่มให้เลขฝันคืนนี้เลขเด้อสิต่อหางให้
เป็นตัวกันเป็นตัวกัน
เลข 50อืมตัวกันแม่น
ครับ
เอา5659
น่ะ
เอ
อืม้
ยฟันท่วงเลยบาด
5659
เป็นตัวกันเนาะครับเนาะ
ตัวนี้ล่ะตัวกันฝันสองวันเน้นที่50โลดเอิ่นทุกช่อง ว่าเลขหลวงตามันสิเป็นสไตล์นั้นศูนย์น่ะต่อหางเด้อจำไว้ใจบุญ เจ้าจำไว้เด้อฮอดมื้อตาย
เอา
ศูนย์ในต่อหางใต้หางครึ่งให้เป็นตัวแทนกัน
อ๋อ
ถ้าศูนย์ไม่มาก็หกกับเก้ามา
ตัวแทนกัน อืม
ถ้าพูดได้ว่าเด่นศูนย์คักๆเจ้าต่อหางให้เพิ่นเลย
ค่ะ
อืมเจ้าเจ้าไปใส่เลย
อ่า
สิว่าเป็นลัทธิไผลัทธิมัน
ศูนย์
คันฟันได้ศูนย์
บ่หลวงตา
โอ้มันก็แล้วแต่แต่ว่าหลวง
น่ะบ่ คันฟันได้ศูนย์น่ะบ่
แม่นแม่น
อืม
เลขศูนย์มันมักจะเป็นเก้าเป็นหก
อืมสังเกตซ่อมมึงดีเด้อโอ้แม่นอีหลีสิแม่นความหลวงตาว่าโอ้แม่น
หางหางมันต่อ
อ๋อ
ความหลวงตาเพิ่นว่าอีหลีสิว่า
หาง ก็เลยกันห้าหกกับห้าเก้า
โอ้ อืม บ่ถือว่าจะเป็นโยมบุญมันก็แม่นอีหลีมันออกมาแต่เที่ย
อืม
นั่นล่ะมีเท่านี้ล่ะเลขมันก็ความฝันมันก็เห็นเท่านั้นเนาะก็บ่ได้ฝันหยังหลาย
หลวงตาวงหาศูนย์เลย
50ให้เน้น50เลย อืม เพราะว่ามันเห็นจั่งซั้นเด้มันก็ตรงกับฝันหนึ่ง
ค่ะ
ฝันแรกคันได้เวลาก็สรุปไปโลดบ่ได้ก็เว้ากันไปเรา
เดี๋ยวครับเอาอันตั้งไว้ดีๆให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนจักหน่อยครับ
อืมอืมเออจะจางซั่นน่ะมันงามซั่นล่ะ
เนี่ยสมมุติ
อืม
คือบ่ตั้งข้างบน
นี่ก็ได้มันคือ ไม่ได้ดั่งใจเนาะ
อ๋ออืม
หัวนั่น
อืม
มันสิเห็นทั้งสอง
เอา
เอาได้แล้วครับ
คือออกมา
อันนี้ได้แล้วได้แล้ว
เออนั่น
คือออกไปตัวอืมอืมคือสมุดออก
คือคือ เห็นสองหา
โอ้มันสิเห็นคนอื่นเนาะ
อ๋อมันเห็นหกเออ
เออเอาหนีบหนีบไว้เอานั่นหนีบไว้มีแนวหนีบบ่อืม
พูดถึงเลขชุดสามตัวก็งามดีเนาะ
ค่ะงามอยู่
ใจบุญว่าบ่
งามอยู่
ศูนย์หาสี่สี่ศูนย์หาสี่หาศูนย์นี่เลขสามตัวนี่
จ้ะ นี่ตรงกันนั่น
นะครับ แต่ว่าพระอ่าหลวงตาวงที่หาศูนย์ตามความฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้
อืม อืม
ที่ว่ามันหยุดกึกอยู่ให้เห็นแบบนิ่งเลยหาศูนย์บ่ไปไส
บ่
นะครับ
นิ่งเงียบสงบ
ครับ
อืม
บัดนี้บ่ธรรมดาครับ โตกัน
อืม
ต่อหางตามลัทธิของหลวงตาปริศนา
อืม
นะครับ
ขาดลัทธิอีก
เอ้ยอย่าว่าดีงวดหนึ่งผมจำได้หลวงตาต่อหางมันเข้า
เออ เออ
ห้าหกกับห้าเก้าห้าเก้ามาตรงกับเลขสายใน
อา สายใน
ครับสายในที่คนมีโชคได้มานี่ล่ะ
อืมอืมอืม
เลขลับวงใน
อืม
เพิ่นให้มาศูนย์ห้าเก้าพูดถึงกับซ้ำดิดอันเดียวกันล่ะศูนย์ห้าเก้าก็มีห้าศูนย์คือกัน
จั่งซั้นล่ะ แม่น แม่น อืม
ก็บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มาคือกัน
อืม
นะครับ แต่ว่าเว้าสู่ฟังเพราะว่ามันตรงกันซื่อๆดอก
อืมอืม
เอาบาดนี้หลวงตางวดนี้ก็ให้มาแข็งๆแหน่เพราะว่าห่างหายไปสามงวดแล้วนี่หลวงตาครับ
อืมเที่ยวนี่ละ
แม่นแม่นโอ้ถิ่มฟอร์มหลายเลย
ตั้งแต่งวด 28 เนาะ
เออ อืม
82งวดนั้น 82
แต่สูตรก็พยายามเฮ็ดไว้อยู่ตลอดอยู่เดะสูตร
ครับ
เลขคำนวณพยายามซ้อมเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ซุงวดซุงวดซุงวด
เบิ่ง
เพราะว่ามาเบิ่งมาเบิ่งใส่กับเลขฝันจั่งซี้นะ
ครับ
มาเทียบใส่เบิ่งเออเอาไว้ก่อนสูตรนี่พักก่อน สูตรก็บ่เข้าโดนเด้ก็เลยพักยาวเลย แต่ว่ามาเฮ็ดนำก้นทีหลังป๊าดมันก็เข้าอยู่เดะเข้าหลุดเข้าหลุดอยู่ซี้นะ
ครับ
อืมเลขคำนวณ ความฝันก็เป็นได้แค่นั้นน่ะตัวเดียว มันบ่ได้ฝันหยังอีกเลย
ครับ
บ่คือบ่อยากฝันบ่ฝันมันลางเที่ยลางเที่ยกลางคืนมามันก็คันมันสิฝันมันปึ๊บมาโลดเอ้ามาแบบบ่ได้ตั้งตัวตัวหนึ่งบ่ได้คิดบ่ได้ตั้งใจจั่งซี้นะ
เอา
ไม่ได้เตรียมปากกาไว้พร้อมติ
เออ
บ่ได้เตรียมความฝัน
หลวงตาหลวงตาก็ว่าไปเนาะมีผู้ใดตั้งใจฝันได้เดี๋ยวนี้
บ่เดะมันมีเดะผู้ลางคนตั้งใจฝันได้อีหลีเดะ
แม่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ครับ
เออมีมีมี
โอ้ยอย่าบอกให้ผมงึดแท้
หนึ่งในหนึ่งในร้อยมี
ฮะ
มีซุมตั้งใจฝันซุมซุมเขาเจ้ามักฝันน่ะ เขาเจ้าฝันอีหลีเดะเป็นเลขเป็นเบอร์พู้นเดะบ่ธรรมดาเดะ
โอ้ โอ้คันซั้นก็แสดงว่าก็สิอยู่นี่ก็สิมีแต่ป้าดวงเฮงเท่านั้นแหล้ว
เขาเจ้าใจจดใจจ่อเขาเจ้าใจจดใจจ่อ
แต่ว่าสิว่านี่เด้ก่อนสิว่าสิว่าอยู่
เดี๋ยว
ป้าดวงเฮง
อย่าให้เว้าจั่งซั้น เอาจั่งซี้ซะ อาจารย์ก็ฝันดีดีคือกันเดะ
ตั้งใจฟันนี่หันก็ได้
เออ ตั้งใจคือกัน
ตั้งใจฟันนี่หัน
ของแท้เนาะน่ะให้เลาโป๊ะเดะล่ะมือวางอันดับหนึ่งพู้นเดะน่ะ
อ่า
เอาโอเคครับผมเนาะแนวทางตัวเลขของหลวงตาปริศนา
อ่า
054 5040
อืม อืม
เน้นไปที่ 50 กัน 56 กับ 59 ครับ มีอยู่แค่นี้แหละ
อืม
นะครับ เอาไปพิจารณาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเท่านั้นตัว
เท่านั้นแหล้ว ความฝันเป็นแค่แนวทาง อืม
ครับ
ผู้ออกอยู่บางกอก ผู้ให้อยู่ภาคอีสาน อืม
ครับ เอาครับบาดนี้ก็สิรบกวนหลวงตาส่ำนี้เลยครับบาดนี้ขอบคุณหลวงตาหลาย ๆ ครับผม
อ่า
อ้าวสาธุสาธุเจริญพร
ขอบคุณค่ะ